สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ EP ที่ 202 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ LINE ID นะคะ BBIW 999นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกเลยแล้วกัน วันนี้ก็มีค่อนข้างหลากหลายรายการนะคะ พี่เก่าใหม่ปะปนกันไปนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานนะคะ พี่เป็นพระหนุมานไม้แกะของหลวงพ่อสุนนะคะ หลวงพ่อสุนวัดสาราคุณนะคะ อันนี้จะสภาพใช้นะคะ พี่อันนี้จะเป็นสภาพใช้นะคะนี่ ไม้แกะเก่าเดิมๆเลยนะพี่นะสภาพ ไม้แกะเก่าเดิมๆเลยนะพี่องค์นี้นะคะ จะมี สภาพการใช้ผ่านการใช้มานิดนึงนะคะ พี่ด้านนี่นะคะ ทางด้านหูจะแหว่งๆนิดนึงนะคะ พี่ เป็น หนุมานไม้แกะเก่านะคะ พี่สภาพเก่าเดิมๆนะคะนี่ สภาพเก่าเดิมๆเลยนะพี่นะ ของหลวงพ่อสุนวัดสาราคุณนะคะ ราคาเปิดไว้ 1,500 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,500 บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหนก็โทรมาได้เลยนะคะ พี่ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,500 บาทนะคะ พี่ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะ พี่อันนี้จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญนางกวักเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่เป็นเหรียญนางกวักเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังจะมีรอยยันนะคะลงทองเก่าๆมานะพี่นะองค์นี้ จะลงทองเก่าๆมานะคะ พี่เป็นเหรียญนางกวักนะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนางกวัก นางกวักเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะ นี่มีรอยยันมีรอยจานชัดเจนนะคะ จะแปะทองมานะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้600 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้600 บาท เป็นเหรียญนางกวักเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่เปิดราคาไว้600 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ พี่เป็นเหรียญหน้าซ้อนนะคะ นี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ พี่เหรียญ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ นี่ หูจมูกปากนะคะ ชัดเจนนะพี่นะรอย เหรียญนะคะ สภาพตึงสวย เก่าสวยเลยนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เส้นสายรายยานอักษรอักขระนะพี่คมชัดอยู่นะคะนี่ เหรียญสภาพตึงๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะเปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาวัดหนังเนื้อตะกั่วนะคะพี่ เป็นปิดตาวัดหนังเนื้อตะกั่วเก่านะคะ เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะคะพี่วัดหนังนะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่คราบกุคราบเก่าคราบดินติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะพี่นี่เป็นพระสมเด็จฐานแซม จะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะพี่ จะมี คราบมวลทรงมวลสารนะคะเนื้อหาสาระชัดเจนเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นสมเด็จฐานแซมนะคะพี่สภาพเนื้อนี่ บึกๆแบบนี้เลยนะคะพี่สมเด็จฐานแซมนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จฐานแซมเปิดราคาไว้800บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นแหวนพิโรธนะคะของหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่เป็นแหวนพิโรธของหลวงปู่ยิ้ม จะลงรักเก่าๆมานะคะพี่เป็นแหวนพิโรธนะคะของหลวงปู่ยิ้มนะคะ นี่แหวนพิโรธของหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่แหวนพิโรธ แหวนพิโรธของหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะสนใจองค์ไหนขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่นะเพื่อความชัดเจนนะคะโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็น พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยม จะลงรักลงทองเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะนี่ปิดตาปู่เอี่ยมนะคะอันนี้จะลงรักเก่าๆเห็นเนื้อในชัดเจนเลยนะพี่นะ ปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ อันนี้จะลงรักลงทองเก่ามานะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะเปิดราคาไว้นะคะองค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ปิดตาปูเอี่ยม เปิดราคาไว้800บาทนะคะสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นพระรอด อันนี้จะเป็นพระรอดนะคะพี่เป็นพระรอดเนื้อโลหะเก่านะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะคะพี่ เป็นเนื้อโลหะเก่านะคะพี่พระรอดกุมหาวันนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะเก่านะคะ พระรอดกุมหาวันนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้500บาทนะคะพี่พระรอดนะคะเปิดราคาไว้500บาท องค์นี้เปิดราคาไว้500บาทนะคะพี่เป็นพระรอดเนื้อโลหะนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาอันนี้จะเป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะองค์นี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริด จะลงรักลงทองเก่ามานะคะพี่เป็นเนื้อสำริดนะคะ ปิดตาเนื้อสำริดนะคะพี่อันนี้จะลงรักลงทองเก่ามานะคะพี่นี่ ลงรอยลงรักลงทองเก่าชัดเจนเลยนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะ ปิดตาองค์นี้เป็นเนื้อโลหะเก่านะคะเปิดราคาไว้นะคะพี่เป็นเนื้อสำริดนะคะพี่เป็นเนื้อสำริดขอประทานโทษด้วย เป็นเนื้อสำริดนะคะพี่ปิดตาองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเก่านะคะ เป็นเนื้อสำริดเก่านะคะพี่ลงรักลงทองเก่ามา องค์นี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้600บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เหรียญนี้นะคะนี่ ใบหน้าใบตาชัดเจนนะคะพี่อักษรอักขระคมชัดเลยนะคะเหรียญสภาพตึงสวยเลยนะพี่เหรียญสภาพตึงสวยเลยเปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นจอบเล็กหล่อโบราณ จอบเล็กหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นจอบเล็กหล่อโบราณเก่า ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ เป็นจอบหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อเงินเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่จอบเล็กนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อห้อมวัดช่องลมนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อห้อมวัดช่องลมนะคะ นี่สภาพเหรียญนะคะ สภาพเหรียญเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อห้อมนะคะเปิดราคาไว้600บาทนะคะต่อไปนะพี่นะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงปู่สุขนะคะพี่ นี่ด้านหลังจะมีรอยจานของหลวงปู่สุขนะคะพี่ชัดเจนเลยนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะพี่ เปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้700บาท เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุข ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่ ปี2496นะคะพี่ เป็นเหรียญของหลวงพ่อโอภาสีนะคะใบหน้าใบตาคมชัดเลยนะคะพี่ใบหน้าใบตาคมชัดเหรียญตึงคมชัดเจนนะคะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีปี2496นะคะพี่ เหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโอภาสีเปิดราคาไว้700บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันกระไหลทองนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันกระไหลทอง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพเก่าสวยสมบูรณ์นะคะเหรียญหลวงพ่อกัน เนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่นี่ สภาพเหรียญนะคะ สภาพเหรียญนี่สวยงามเก่าชัดเจนเลยนะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันนะคะเปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นหลวงพ่อปาน อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานลงรักนะคะพี่หลวงพ่อปานทรงหนุมานนะคะอันนี้จะลงรักลงทองเก่านะคะพี่อันนี้จะทรงหนุมานนะคะพี่สภาพเนื้อดินเก่าแห้งนะคะ รอยลงรักเก่ามานะคะพี่นี่ลงทองเก่าๆมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่พ่อปานทรงหนุมานนะคะพี่ เปิดราคาไว้นะคะพ่อปานนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่พ่อปานนะคะ พ่อปานทรงหนุมานนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะปิดตาหลังแบบ เป็นพระปิดตาหลังแบบของหลวงพ่อแก้วนะคะ อันนี้จะสีออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะคะพี่จะลงทองเก่าๆมานะคะพี่นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะหลังแบบนะคะลงรักลงทองเก่านี่สภาพเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ผิวมันๆแบบนี้องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ปิดตาหลวง หลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน อันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินอันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาเก่านะคะ เนื้อออกสีทองทองแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่จะเป็นหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ สภาพเนื้อปุปุแบบนี้เลยนะคะพี่ สภาพเนื้อปุปุแบบนี้เลยผิวปุปุแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะคะเปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่ จะลงทองเก่าๆมานะคะองค์นี้นะคะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ นี่ด้านอาจจะมีรอยจานนะคะพี่นี่ลงทองเก่าๆมานะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะลงทองเก่าๆมานะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้500บาท เปิดราคาไว้500บาทนะคะพี่ปิดตาเก่านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาปู่ยิ้มนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะปิดตาปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพี่นี่ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้800บาท ปิดตาปู่ยิ้มนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นยอดธงเนื้อสำริดเก่านะคะพี่เป็นยอดธงเนื้อสำริดเก่าสภาพผิวออกเขียวๆเลยนะคะพี่ สภาพผิวออกเขียวๆเลย ยอดธงเนื้อสำริดเก่านะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่ยอดธงนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่ยอดธงเนื้อสำริดเก่า เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปหล่อของ หลวงพ่อรุ่งนะคะ พี่เป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อรุ่ง เป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่ รูปหล่อโบราณของหลวงพ่อรุ่งนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะ พี่700บาทนะคะ รูปหล่อโบราณของหลวงพ่อรุ่ง เปิดราคาไว้700บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดกลางนะคะ พี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อหร่ำนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดกลางนะคะ เป็นเหรียญสภาพตึงสวยคมชัดนะคะ พี่ เหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดกลางนะคะ พี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อหร่ำนะคะ เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยม เลี่ยมพลาสติกเก็บผิวอย่างดีเลยนะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพสวยๆเลย เป็นเหรียญสภาพสวยๆเลยนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ นี่ ด้านหลังนะคะ พี่ด้านหลัง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะคะ เปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่า อันนี้จะเห็นเนื้อมวลสารชัดเจนนะคะ พี่ อยู่ในกรอบสแตนเลส ด้านหลังจะเป็นตาคุดนะคะ นี่เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนนะคะ พี่ สมเด็จองค์นี้สภาพสวยๆเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ ด้านหลังจะเป็นตาคุดนะคะ นี่ จะมีคราบกุคราบเก่าคราบไขนะคะ ติดอยู่นะพี่นะ องค์นี้นะ เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นตาคุดนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้800บาท องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสสวยๆเลย ต่อไปนะคะจะเป็นนางพญาเข่าโค้งนะคะอันนี้ จะเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะเข่าโค้งนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณเปิดหน้าเปิดหลังนะคะสภาพเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะคะพี่ สภาพเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะคะนางพญานะคะ เข่าโค้งนะคะนี่พิมพ์ใหญ่สวยๆเลยนะคะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่นางพญาเปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะจะเป็นพระผงสุพรรณนะคะอันนี้ จะเป็นพระผงสุพรรณเก่านะคะ นี่คราบราดำชัดเจนเลยนะคะสภาพเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พระเก่าเดิมๆเลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะ พระเก่าเดิมๆเลยนะคะพี่พระผงสุพรรณ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะองค์นี้นะคะ องค์นี้จะออกเนื้อมันๆนะคะพี่เนื้อออกมันๆเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่องค์นี้นะคะเนื้อออกมันๆนะคะพี่เนื้อออกมันๆเลย สภาพเนื้อหาสาระออกมันๆจะมีคราบไข่คราบอะไรติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะพี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่ง อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ออกวัดสวนส้มนะคะพี่ ปี2501นะคะ ออกวัดสวนส้มนะคะพี่ปี2501ใบหน้าใบตาสวยงามเลยคมชัดเลยนะคะพี่เหรียญสภาพตึงสวยนะคะเหรียญนี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้600บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหน้าวัวของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ ปี2512นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะวัดดอนไร่นะคะนี่ใบหน้าใบตานะคะชัดเจนนะคะพี่เหรียญสภาพตึงสวยคมชัดนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะนี่เหรียญสวยๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เหรียญนี้สภาพเก่าๆเดิมๆเลยนะคะนี่ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวอย่างดีเลยนะคะปี2512นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้600บาท ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นหล่อโบราณนะคะพี่เป็นพระหล่อโบราณพระนั่งห้อยขานะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะเป็นพระหล่อโบราณเก่านะคะพี่ เป็นพระหล่อโบราณเก่านะคะพี่พระนั่งห้อยขานะคะไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ว่าที่ไหนนะคะพี่ พระนั่งห้อยขาไม่ทราบที่นะคะ ใต้ก้นนะคะพี่มีคราบเบ้าคราบดินติดอยู่ องค์นี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้600บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรปี15นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรปี15นะคะพี่ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรปี15นะคะเหรียญนี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เปิดราคาไว้600บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็นหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้จะเป็นพระหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ จะเป็นพระหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้นะคะ พระหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้600บาทเป็นพระหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะเปิดราคาไว้600บาทต่อไปนะคะจะเป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะ องค์นี้จะเป็นพระขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวนะคะนี่จะมีจีวรท่านติดอยู่นะคะพี่ จะมีจีวรท่านติดอยู่นะคะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ขุนแผนปู่ทิมเปิดราคาไว้700บาทนะคะสนใจองค์ไหนนะพี่นะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะเพื่อความชัดเจนนะคะ ต้องขอบคุณพี่ FC นะคะที่เข้ามาชมจนจบเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ